ภารกิจเช้าในวันฝนตก
แห่งดวงดาวส่องแสงในยาม
ใส่ไป
ทะเลสาบแห่งหัวใจมีคลื่นแห่งความรัก ความคิดถึงมันลงไม่หยุด ความรักพันกันยากที่จะหลุดพ้นแสงจันทร์ส่องแสงสีมันเรือแห่งความฝันกำลังล่องลอยอยู่
ไปยาว ไปยาวเลย ขึ้นล้อขึ้นล้อตรงไปเลย ไปไป บอมัน
หวังว่าจะได้พบ
เวลาถอยหลังมันจะติดนิดนึงติดช่วงนั้น
อีกครั้ง
มัน เหมือนติดเบรก
และจับมือกันข้ามแม่น้ำ
แต่ จอดนี่แหละ พอคันนี้ขนลง
แห่งกาลเวลา ความรักลึกซึ้งและลึกซึ้ง
ภารกิจเช้าในวันฝนตกครับ
ดวงตาประสานกันด้วยความรักคำ คำ
มันท่อน้ำแตกหรือมันเอียงนี่ บ่นะ เห็นบ่ แต่ฝนมันตกไง วัดมันสะดวกสบายกว่า มันบ่เละ
ม่านแห่งดวงดาวส่องแสงในยามค่ำคืน ทะเลสาบแห่งหัวใจมีคลื่นแห่งความรัก ความคิดถึงมันลงไม่หยุดความรักพัน
โยมก็อยู่นู่นครับ
กันยากที่จะหลุดพ้นแสงจันทร์ส่องแสงสีมันเรือแห่งความฝันกำลังล่องลอยอยู่ หวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้ง
ขวาได้ขวาได้
และจับมือกันข้ามแม่น้ำ
ตรงไปตรงไป
แห่งกาลเวลา ความรักลึกซึ้งและลึกซึ้ง
อู้เละเลยล่ะทำอะไรบ่ได้เลย
ดวงตาประสานกันด้วยความรักคำคำคำ คำ คำ คำ
อ๋อ ไป
ดวงตาประสานกันด้วยความรักคำ คำ
ตะแคงไปครับไป ไม่เคยเข้ามาเลยเด้โยมตี พระอาจารย์นี่แหละ ไม่เคยเข้ามา อ้าวสาธุ จุดธูปขอขมาแกก่อนจะได้เคลื่อนแกไป มามามา จ้าสาธุโอ้ อ่าโอเคครับติ๊กผ้าของเขามาก่อนจะใหญ่แกไปวัด
เอาพี่น้องขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเร็วขึ้นมาก่อนเร็ว
เอาดอกไม้มาวางบอกแกก่อนเออ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนมาก่อนเร็ว
พอจะใหญ่แกไปวัดก็ต้องบอกแกก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโทโส ปาปะกะโต มะยา ขมะคะเม โทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สบประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ต่อผู้มีพระคุณ ขออโหสิกรรม ซึ่งกันและกันณบัดนี้ ด้วยเถิด กราบลงครั้งหนึ่งครับ
สาธุสาธุสาธุ ขอเข้ามาก่อนนำร่างไปที่วัดนะครับ อ่าโอเคโอเคยายเด้อ ไปวัดเนี่ยไปเอาบุญแล้ว จ้าสาธุ อืม มาตรงนี้ละตรงมาเออมา เดินได้เดินได้พอพ้นหันหน้าหันหน้าบ่ เออหันหน้าบ่ เออมันหันหน้าดีกว่าคนละข้าง เออนั่นแหละลงมาได้ได้ได้ ได้ได้ได้โอเคลงมาเลย ยายเด้อพาพาไปวัดเด้อยายเด้อ เออทั้งตะทั้งทั้งหลังตำลงอีกเออนั่นแหละ พาพาไปวัดเด้อ เออเอาโอเค มาเออ ลงไปขอดขึ้นบนบนรถ รอหลับข้างบนเอาไป เออเอาไป ครับ เออไม่เป็นไรหรอกพระเต็มรถเลย เออเอาแต่ดอกไม้ครับ กระถางถูกไปบ่ได้ดอกเดี๋ยวพระหายใจบ่ออก <laughs> เออได้กระเป๋าวางของยายวางไปทั้งข้างจ้ะ ได้วางทั้งข้างวางทั้งข้างเลยของยาย เอออ่ะ
ดวงดาวส่องแสงในยามค่ำคืน ทะเลสาบแห่งหัวใจมัน
กำลังออกมากำลังออกมา
ความคิดถึงนั้นลงไม่หยุด ความรักพันกันยากที่จะหลุดพ้นแสงจันทร์ส่องแสงสีนั้นในแห่งความฝันกำลังล่องลอย ว่าจะได้พบคุณอีกครั้ง จับมือกันข้ามต้นน้ำแห่งกาลเวลา ความรักลึกซึ้งลึกซึ้ง
ถึงวัดเลยยายถึงวัดแล้ว
กันด้วยความรัก
ภารกิจนะครับในช่วงเช้า อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วเปิดเลย มันจะได้เอารถออกไปข้างนอก เอาลงลงก่อน เอาพวงหลีดลงมาก่อนก็ได้ เอาวางทั้งโต๊ะก่อนก็ได้ เอาถ้ายกกันละยก สมชื่อเช้ายก เอาไป หมดแล้วหมดแล้ว เอาวางทั้งขางก่อน เออ ทางหลังทางหลังนู่น โอเคปิดท้าย มาใส่อีกใส่อีก ตรงมาตรงมาตรงมาเลย คืนคืนขวาขวา
ไปอย่าไป ไปอย่าไป
คือไปชิดแต่ซ้ายแท้ตรงมาตรงมา
อย่าไป
เออตรงมาตรงมา พอ เอายายถึงวัดแล้วเด้อบัดนี้ถึงวัดแล้ว มาถึงวัดแล้วมา รับช่วงมารับช่วงเออ เอารับตรงข้างก็ได้เอาไป ดับเครื่องเลยก็ได้พ่น เอาหัวไปตะวันตกนั่นแหละ เอาเสือมาปูกันไหม เอาวางก่อนเอาเสือมาปูกันบ่ เอาเสือมาปูกันบ่ติ๊ก เอาวางข้างล่างก็ได้แล้วยกยกแต่ผ่าขึ้นมาเออ เพราะมีผ่าของยายอยู่ อาจจะผ่า อ้าว จับตรงกลางด้วยเอออ้าว ถึงวัดแล้วยาย เอาผ้าขาวคลุมให้ยายดีๆสินี่ อ่าถือว่าโอเคครับ ถึงวัดโดยสวัสดิภาพแล้วยายเด้อ